ปลายดีกว่าคุณผู้ชมอย่างที่บอกไปนะคะเมื่อวานเนี่ยเป็นวันดาวราหูย้ายใช่ไหมหมอปลายพรายกระซิบ
ค่ะ อืม
เขาก็จัดพิธีใหญ่เหมือนกันนะคะ
รอบนี้แกกระซิบอะไรไปฉันเริ่มกลัวแล้วนะ
จัดพิธีบวงสรวงพระราหูนะคะโดยถือฤกษ์งามยามดีช่วง2
ค่ะ อา
ทุ่ม
อืม
ตั้งโต๊ะบวงสรวงใหญ่เลยคุณผู้ชมเนี่ยตามภาพที่เห็นเนี่ยค่ะ
ค่ะ ใหญ่จริง
บริเวณลานหลังองค์พ่อปู่ฤาษีวัดน้อมประชาสรรค์จังหวัดอยุธยาค่ะหลังจากบวงสรวงเสร็จปุ๊บหมอปลายก็มาบอกเคล็ดลับให้แฟนๆบันเทิงไทยรัฐฟังนะคุณผู้ชมว่า
ค่ะ
ใครอยากเฮงอยากปังฟังทางนี้
อืม ค่ะ
ง่ายมากช่วงราหูย้าย 2-3 เดือนนี้นะคะ
ค่ะ
ถ้าพระอาทิตย์ตกดินเมื่อไหร่ข้ามเมื่อไหร่
เออ เออๆๆ
อย่าใส่เสื้อสีดำ
เออ
สีแดงและสีเหลืองออกจากบ้านจดไปเลย
ดำแดงเหลืองอย่าใส่ออกจากบ้านถ้าแบบมืดๆค่ำๆอะนะว่างั้นเถอะ
ใช่ คือเท่านี้นะคะก็จะช่วยคลี่คลายผ่อนหนักให้เป็นเบา
เออ ค่ะ นานเท่าไรเนี่ยต้องแต่
2-3 เดือน
โอ้ตายแล้ว
เขาบอกนะช่วงนี้ดาวมันย้ายเยอะคุณผู้ชมนะคะส่วนอีกหนึ่งเรื่องที่ทำเอาเราตาค้างเหมือนกันค่ะ
อืม อืม ค่ะ
นี่มันสอดคล้องอาจารย์แมนเลยนะเขาบอกว่าคือหมอปลายเขาผ่าดวงวงการบันเทิงมาเลยเขาบอกว่าต่อจากนี้ไป
ยังไง ค่ะ อืม
แจ็คกะลีนและผองเพื่อน
ตาย
ไม่ต้องพักไม่ต้องผ่อนไอ้โลก2วง2ใบเนี่ยมันธรรมดาเกินไป
ค่ะ อืม
เพราะอีกไม่นานเกินรอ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 
ค่ะ
จะมีข่าวเช้าเกิดขึ้นมาระวังให้ดีคุณผู้ชมฟังไว้นะ
อืม
ผู้หญิงที่หน้าตาน่ารักน่ารักยังไม่แต่งงานขอไม่บอกว่าเป็นนักร้องหรือดารา
ค่ะ ค่ะ
คนนี้แหละจะมีข่าวว่ามีโลก5ใบ
ฮะ2ใบก็ปวดหัวแล้วนะนี่5 ใบเลยเหรอ
ฟังอีกครั้ง5ใบค่ะแล้วที่สำคัญผู้ชาย1ใน5คนนั้น
ค่ะ อืม
เคยแต่งงานมาด้วย
ว้าย
ใครคุณผู้ชมเอาไปฟังหน่อย
จากที่เช็คนะคะ มีอีกเคสหนึ่งที่อยากให้ระวังก็คือผู้หญิงสวย ผู้หญิงสาว
อันนี้คือวงการบันเทิง
ขาวๆ เขาจะขุดออกมาหมด แล้วก็แบบโลกหลายใบอะไรอย่างเงี้ย
ที่ผ่านมามันเป็น2ใบ3ใบอันนี้2ใบไหมคะ
อาจจะเกิน2อาจจะเป็น5อาจจะเป็น5อะไรอย่างเงี้ยดาวหลายดวงนิดนึง
5ใบ
ก็สลับเก่งคนสวยอะ
ว้าว
เลือกได้อะไรอย่างเงี้ย
จริงๆน้องโดนัทผู้สื่อข่าวที่ไปเนี่ยเราก็ถามอยู่นะ
ค่ะ อืม
ใครอะ
เออเราก็อยากรู้เหมือนกัน
สรุปก็ยังไม่รู้ว่าเป็นใครคุณผู้ชมนะคะไม่ใช่แต่มีเรื่องร้ายนะ
ค่ะ อืม
ข่าวดีในวงการบันเทิงก็มีเหมือนกันนะคะเขาบอกว่าปีนี้ยาวไปจนถึงปีหน้าเนี่ยค่ะก็จะมีศิลปินดาราโกอินเตอร์อีกเพียบ
ค่ะ อืม
แต่วนกลับมานิดนึง
ค่ะ
ในแวดวงของคนที่ทำงานเกี่ยวกับสื่อวิทยุโทรทัศน์ระมัดระวังให้ดีเพราะวงการนี้จะมีการเขย่าอีกเกิดขึ้น
ค่ะ
จะมี earthquake วงการบันเทิงเกิดขึ้น
อ๋อ ฟีลแบบว่าปลดออกไปอะไรอย่างงี้เหรอ
ใช่อาจจะมีการปลดพนักงานนะคะหรือว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่
ตาย ค่ะ
ดังนั้นนะคะมีโซฟาก็เกาะเอาไว้
<laughs>
มีเก้าอี้ก็ยึดให้ดี
อันนี้ดิฉันพูดเลยให้หมอปลายทายไม่แม่นอะ
ทำไมอ่ะ
ก็ไม่อยาก
อย่าแม่นเลยอย่าแม่นเลย
อย่าแม่นอย่าแม่นอันนี้อย่าแม่น
อันนี้แต่ก็ฟังไว้นะคุณผู้ชมตั้งสตินั่นแหละตั้งสติให้ดีทุกปัญหาจะคลี่คลาย
<laughs> ค่ะ ใช่ค่ะคุณผู้ชม